ก็สวัสดีนะครับวันนี้มีตัว นี่สินค้าของเจาะ ตัวสีเขียวเนี่ยเรียกว่ากรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนส่วนซองสีขาวนี่เรียกว่าไคโตซานนะทั้งคู่เนี่ยจับคู่ปุ๊บเรียกว่า คู่หูมหัศจรรย์นะครับสามารถผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรนะครับถ้าหากว่าน้ำไม่ถึง หนึ่งพัน ลิตรทำยังไงนะใช้น้อยนะครับสำหรับส่วนที่ใช้น้อยหรือทดลองใช้นะครับ นี่มีช้อนนะครับช้อนเล็กเนี่ยคือหนึ่งช้อนผสมได้สิบลิตรนะครับ ส่วนช้อนใหญ่หนึ่งร้อยลิตรนะใช้ช้อนใหญ่สองร้อยลิตรก็ใส่สองช้อนใหญ่นะครับตักนี้สามารถเก็บได้นานนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเป็นสวนนะครับแค่หนึ่งชุดเนี่ยก็ หนึ่งพัน ลิตรนะไม่ได้ไม่ได้เก็บนานอย่างแน่นอนไม่พอด้วยซ้ำไปนะครับในส่วนที่ต้องการใช้ปริมาณเยอะๆนะครับเคยฉีดพ่นครั้งละหลายๆพันลิตรเนาะก็นี่เลย ตอนนี้ ซื้อหนึ่งชุดเนี่ยแถมหนึ่งชุดนะครับก็จะได้ สองพัน ลิตรเลยนะครับในราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเพราะฉะนั้นต้นทุนในการที่จะใช้ดูแลสวนทุเรียนนะครับบางสวนใช้มากถึง สามพัน สี่พัน ต่อหนึ่ง ต่อต่อครั้งต่อ หนึ่งพัน ลิตรแต่ตอนนี้นะครับใช้ผสมกับยายาราใช้ผสมกับ ยาฆ่าแมลงต่างๆได้เลยนะครับใช้ได้เลยไม่มีผลกระทบใดๆนะเพราะฉะนั้นต้นทุนก็จะถูกมากนะครับครั้งละ หนึ่งพัน ลิตรเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับลิตรละบาทเฉลี่ยแล้วลิตรละบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าฉีดต้นทุนในการฉีดบางสวนใช้ สองถึงสามพัน ลิตรก็ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นเองครับต่อการฉีดครั้งหนึ่งแต่ หลายๆยี่ห้อหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับใช้ถังหนึ่ง หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน บาทต่อครั้งหรือมากกว่านั้นแล้วแต่ว่าเราจะใส่สารอาหารอะไรเข้าไปตอนนี้นะครับสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับกดลิงก์เข้ามานะครับลิงก์ข้างบนเป็นลิงก์สั่งซื้อนะรับโปรโมชั่นส่วนลิงก์ข้างล่างถ้าใช้ดีนะอยากเป็นตัวแทนกดลิงก์ข้างล่างนะ Avenger Link ก็ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆอย่างตอนนี้ก็นะครับกดติดตามเอาไว้แล้วมีโปรโมชั่นมีข่าวดีๆนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับ